นี่
ถอถุงก่อน หัว อันนี้ทีนี้ตัวนี้
ทำไมเก่งจัง
รอเรือก่อนเอาทำรอเรือก่อนสิเอาหัวหมุนหัว หมุนหัวก่อน ไหนหมุนยังไง
แม่ก็หมูหมุนนะ
ไม่หมุนยังไง หมุนหัวไปอ้อมไปข้างหน้าอ้อมไปข้างหน้า โอ้มันไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่
ก็หนูมันใช่แล้วอ่ะ
ถูกไหมเนี่ย โอ้ถูกอ่ะ
ใช่
จะเอาเร็วๆรีบทำถอถุงหมุนหัวมานี่นี่ นี่หมุนดูแม่จะบอกหมุน หมุนหมุนอ้อมมานี่ เอาหัวก่อนเอาหัวก่อน หมุนหัว นั่นแหละ น่ะ โอเค โอเคถูกต้องเอาหัวก่อนลูก เขียนตามเขาตามคุณครู
โอ้ยเหลือเส้น โอ้
ถอถุงเอาหัวมาอ้อมมาลูกอ้อมมาหัวอยากไปข้างหน้านิดนึง โอเค ลูกนั่นแหละ เก่งเก่งเอาเขียนให้เสร็จลูกระบายสีลูก
เก่งจัง